สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในรถ Mitsu Lancer EX นะครับกับจอ Pioneer ตัวใหม่ล่าสุดเดี๋ยวไปดูกันความเจ๋งมันเจ๋งขนาดไหนนะฮะกับ Pioneer 9150 เนี่ยตอนนี้ผมเปิดหนังอยู่นะฮะตัวนี้เขาบอกว่าออกมาชนกับอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นคู่แข่งนะครับ ปรับเรื่องหน้าจอให้คมชัดขึ้นนะเล่นไฟล์หนัง พวก MKV ได้เดี๋ยวเปิดแสงนิดนึงเปิดแสงนิดนึงมองเห็นไหมเอ่ย เขาบอกเล่นไฟล์หนังได้ผมก็เลยเอาไฟล์หนังแบบละเอียดละเอียดมาเล่นที่หน้าจอก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับกับ Pioneer 9150 ตัวนี้นะฮะดูความคมชัดนะครับ นี่ นะฮะเสียงเพิ่มที่วงอะไรได้ นะฮะ ความคมชัดของภาพเนี่ย ดีกว่าทุกรุ่นของ Pioneer ที่เคยทำมาเพราะว่าตัวนี้มันคือตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะฮะกับ Pioneer 9150 นั่นเองนะครับ นี่ฮะ touch screen ขึ้นมากลับมาเล่นเพลงนะครับนี่ music นี่นะครับผมเลือกเพลง touch screen ทั้งหมดนะฮะปุ๊บปั๊บนี่ฮะเลือกเพลงได้นะครับมันก็จะอ่านเฉพาะ โฟลเดอร์ที่เป็นเพลงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนี่ลำโพงเดิมนะฮะ
Court is in session, a verdict is in. No appeal on the docket today, just my own sin. The walls cold and pale, the
กับลำโพงเดิมเนี่ยปรับแต่งเสียงแล้วถือว่าออกมาได้ดีเลยไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นลำโพงเดิมเนี่ยไม่รู้เลยนะครับเหมือนกับเปลี่ยนลำโพงมาเลยนะฮะตำแหน่งเสียงรายละเอียดก็ดีขึ้นนะครับตัว
smell screens fill
mid bass ก็ดีขึ้น
silence now the sound
นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องตัวอื่นกันนะครับ
the only motion
เขาบอกว่ารุ่นนี้มันมีระบบ Mirror Link มาในตัวนะครับสามารถลิงก์กับมือถือ Android ได้แบบ two way นะฮะคือทัชสกรีนหน้าจอสั่งงานมือถือได้เลยนะฮะ เข้าไปเลยดีกว่านะครับนี่ผมเชื่อมต่อกับมือถือของผมไปแล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับก็คือเชื่อมต่อเป็น Mirror Link ครับเหมือนติดกล่อง Mirror นะฮะก็นี่ทัชสกรีนที่หน้าจอมือถือได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าทัชสกรีนที่หน้าจอได้เลยจริงหรือเปล่า เฮ้ยเป็นไงฮะ นี่ครับ กดที่หน้าจอมือถือได้เลย นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ กดที่หน้าจอรถได้เลยแบบนี้นะฮะแหมแล้วสามารถที่จะ สั่งงานมือถือได้
ว่าที่รถเป็นหวัดไม่อยากแน่ใจออกมาหรือกลัวอากาศข้างนอกจะเข้าไป
นี่นะฮะ
ไม่ใช่
ทำการ
นี่ฮะคือความเจ๋งนะครับ
ตอนนี้ค่าฝุ่นละอองมันเยอะเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเผื่อใครจะเดินทางไปอะไรที่ไหนอย่างไร
ถ้าเต็มจอก็ ตะแคงมือถือนะครับ
นะคะก็ฝากเอาไว้นะแล้วก็มี
จบ
รีวิวรถประเภทวัดเข้าฝุ่นละอองด้วยเร็วๆนี้ติดตามได้ที่ของเรานะคะ
นะฮะ มี Mirror Link มานะครับ แบบไร้สาย two way
เอา ขายของขายของกันไปแล้วเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดให้จองแล้ว
เฮ้ยโอ้โหแบบนี้ คู่แข่งก็ต้องมี ร้อนๆหนาวๆนะครับ กับระบบแบบนี้นะฮะ
ใช่แล้ว
นี่ครับคือความเจ๋งของ
นั่นก็คือ
ของเรา P20 กับ
Pioneer นะครับ
P20 Pro นะครับ
เนี่ยนะครับ
อันนี้จะใส่อย่างนี้ตลอดจริงๆเหรอ
two way ได้นะฮะ touch screen ที่หน้าจอนะครับ นี่ฮะ work นะครับใส่กล้องมองหลัง เพิ่มเข้าไปโอ้โหความคมชัดมันไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหน้าจอมันคมชัดบวกกับถ้าได้กล้องดีๆนะฮะเพิ่มเข้าไปบอกเลยว่า มันตอบโจทย์นะฮะทุกการใช้งานจริงๆนะครับเรียกว่าครบนะฮะทั้งในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ มีระบบ Wi-Fi Mirror Link แบบ Two Way กับมือถือที่เป็นระบบ Android นะฮะรวมถึงได้คุณภาพเสียงถ้าได้ลำโพงดีๆแล้วชุดหนึ่งบอกได้เลยว่า Pioneer ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับกับ Pioneer 9150 BT ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ที่เดียวนะครับพบงานติดตั้งดีๆเทพๆต้องที่ Mirage สำนักงานใหญ่นะฮะเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 นะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มลาแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ